สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ รอบนี้อาจารย์ทดสอบแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องฮานอยวันนี้กันก่อนนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้ พิเศษอาจารย์ให้ไปนะครับ ก็คือเด่น1รอง9นะครับ3ไปอยู่หลักร้อยนะครับ3ไปอยู่หลักร้อยที่สแลชไว้ให้ที่อาจารย์คุยไว้ให้ก็คือที่อาจารย์จะบอกอยู่ในห้องไลน์ VIP คนที่อยู่ในห้องไลน์ VIP จะรู้ว่าการเล่นฮานอยจากอาจารย์เล่นยังไงและตัวสแลชหมายถึงอะไร ตัวในวงเล็บหมายถึงอะไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ พิเศษอาจารย์ให้1นะครับ เด่น1รอง9สแลช3ก็คือเป็นตัวกันหรืออยู่ในพิกัดหลักร้อยนะครับ ผลออกมาก็คือ 31018 นะครับ สายวิ่ง สายรูดได้หมดเลยนะครับ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างก็คือ1มันไปเข้าเด้งเนาะ2เด้งนะครับ2เด้งวันนี้นะครับ ส่วน ปกติออกแล้วออกอะไรเอ่ย เข้าไหม โอเคนะครับ อาจารย์ให้ไป5-0นะครับ /8 นะครับ ออกตัวกันนะครับ580/8นะครับ ก็ไปเข้าล่างนะครับ เข้าตัววิ่งนะครับ แล้วก็ วันนี้มี เลขตัวล่าที่อาจารย์บอกให้ก็คือ89โหยมาเกือบทุกหุ้น สายล่าวันนี้บอกเลยว่าฟูมากครับ วันนี้คือแบบจัดหนักได้เลยนะครับ89เนี่ย คือมาเกือบทุกหุ้นพูดง่ายๆว่าทีแรกอาจารย์จะลงให้789ด้วยซ้ำนะ แต่คือ ด้วยความที่มันหลายตัวไปมันจะล่าแบบหนักไปนะครับ แต่ว่ามันมาจริงๆ ถ้าล่าเนี่ย การล่าคือการเล่นวิ่ง การล่าคือการเล่นวิ่งเด้อการล่าคือการเล่นวิ่งบนวิ่งล่างนะครับ วิ่งบนวิ่งล่างก็คือล่าไปเลยนะครับ ทุ่มแบบหนักๆหลุด ได้ให้หยุดหลุดให้ทบนะครับ โอเค แล้ว VIP อาจารย์ให้1นะครับ เด่น1รอง6ในวงเล็บ9ในวงเล็บ9ก็คือตัวเงาเด้อ VIP นะ สรุปว่าฮานอยเราก็ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวฮานอยจบแล้วนะครับฮานอยเราไปแล้วนะครับ อยากได้ค่าขนมค่ะคุณบุญเพ็ญนะครับ อันนี้คือ โอเค ค่าขนมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเล่นอุ้ยได้มากได้น้อยแล้วแหละเด้ออยู่ที่การลงทุนแล้วนะครับอยู่ที่การลงทุนของเรานะครับลงทุนน้อยก็ได้กำไรน้อยลงทุนเยอะเราก็ได้กำไรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เรามาคุยถึงเรื่องหวยรัฐบาล ในงวดวันที่16มกราคมนะครับ วันที่16มีนาคมนะครับวันที่16มีนาคมนี้นะครับที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือเด่น0รอง3กัน9เด่น0รอง3กัน9นะครับแต่วันนี้ถ้าเลขเด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างเลยนะครับถ้าเลขเด่นล่างเนี่ย มันไปเข้าตัวเงาของเลขเด่น นะครับเลขเงาของเลขเด่นก็คือ อะไร เงาศูนย์คืออะไร คือ4ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจับ4มานะครับอาจารย์งวดนี้อาจารย์ทำเด่นล่างมาให้ด้วยก็คือล่างเนี่ย48นะครับเด่น4รอง8ก็คืออาจารย์ได้มา4884อ่ะพูดง่ายๆได้มา4884นะครับ ก็เลย เอา4กับ8เนี่ยมาแยกกัน พอ4มา8ก็แยกกันปุ๊บเนี่ยมันสามารถเอามาวินวินกันได้ก็คือให้ คู่4884เนี่ยให้จัดหนักไว้หน่อยนะครับให้จัดหนักไว้หน่อย4884เด้อ นะครับ ส่วน หวยรัฐบาลนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือ34 39 49 34 39 49นะครับ มันก็ยังอยู่ในพิกัดที่ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจอยู่เช่นเคยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า เด่นเราคือศูนย์นะครับเด่นเราคือศูนย์เพราะถ้าเด่นคือศูนย์เนี่ยปุ๊บเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับคือเด่นมันไปอยู่หลักร้อย มันไปอยู่หลักร้อยปุ๊บเนี่ยมันสามารถมาอยู่ที่หลักหน่วย หลักสิบได้ตลอดนะครับหลักหน่วยหลักสิบได้อยู่ตลอดนะครับ อาจารย์ฟันอาจารย์จะฟันในกลุ่ม LINE VIP อย่างเดียวนะครับผม แต่ในเพจอาจารย์ขออนุญาตไม่ ลงให้เด้ออาจารย์จะลงให้เฉพาะเด่นกับรองกับกันนะครับเด่นกับรองกับกันให้ นะครับก็จะมีเด่น0รอง3กัน9นะครับเด่น0รอง3กัน9เด่น0รอง3กัน9นะครับ ที่ให้ไว้ก็คือจะมี34 39 49นะครับ แล้วเลข3ตัวมีอะไรบ้างคะอาจารย์อันนี้นะครับก็คือมี0 3 4 0 3 9 0 4 9นะครับ0 3 4 0 3 9 0 4 9นะครับ ถ้าให้ชอบเหรอถ้าให้อาจารย์ชอบ อาจารย์ชอบทั้ง0ทั้ง3นะครับ ชอบทั้ง0ทั้ง3นะครับ แล้วถามว่าไปชอบ4ด้วยไหมถ้า4เนี่ยอาจารย์ เน้นไปพิกัดล่างนะครับ4เนี่ยให้ไปเล่นพิกัดล่าง เอาง่ายๆว่า0กับ3เนี่ย ไปเล่นพิกัดบนเลยนะครับให้ไปเล่นพิกัดบนเลย0กับ3เนี่ยให้ไปจำกัดความไว้ ในพิกัดบนนะครับส่วน4เราเอามาเล่นพิกัดล่างนะครับก็คือเราจับไปเลยนะครับ เอาเงาเอาเลขเงาแหละมาเล่นล่างเอาเลขเงาในเมื่อล่างมันเป็นเลขเงานะครับ เราก็เอาเงาทั้งหมดเนี่ย มาวินกันเล่นๆเลยนะครับเงาของ0คือ4ใช่ไหมครับ เราตั้ง4ไว้เลยนะครับเงาของ3คือ8นะครับเงาของ3คือ8เงาของ9คือ6แต่ถ้าซื้อ6ไม่ซื้อ9ก็เหมือนซื้อเลขไม่กลับ นะครับก็เหมือนซื้อตัวเลขไม่กลับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เอามาตั้งทั้ง6ทั้ง9เลยก็จะมี4มี8มี9มี6ถูกไหมครับ เราก็เอาจับมาวินกันเลยทีนี้นะครับมันก็จะมี48 49 46 89แล้วก็96แล้วก็86มันมีอยู่แค่นี้ครับมันมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถอัดไปได้เลยวันนี้อาจารย์บอกเลยอัดไปเต็มๆเลยอัดให้รวยเลยนะครับ แต่ถ้าบอกมากก็เสียวปีกุ้งหัวแต่มั่นใจนะครับมั่นใจมันยังมั่นใจเหมือนเดิมยังมั่นใจเหมือนงวดที่แล้วเพราะว่า หุ้นมันยังเข้าอ่ะฮานอยมันยังเข้าแล้วรัฐบาลไทยมันยังไม่เข้าเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วแล้วพรุ่งนี้อาจารย์จะบอกไว้ให้นะว่ามีกิจกรรมดีๆให้เล่นเช่นเคยใน ไลน์กลุ่ม VIP นะครับ ข้างล่างเลยนะครับผมข้างล่างนะ อาจารย์ปักลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ @inw ตอง9นะครับก็คือมี แจกของรางวัลแจกวัตถุมงคลแจกเงินนะครับอาจจะมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องติดตามเอาเองเด้อ ก็วันพรุ่งนี้นะครับไว้เจอกันในห้องไลน์ VIP ไว้ตอนเล่นกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครบอกว่ามีหวยด่วนแน่นอน ก็เข้าไปติดตามที่ไลน์กลุ่ม @anw ตอง9นะครับ @anw 999นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดแล้วถ้าติดตามอาจารย์แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์อาร์มด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ เฮ้ย กดไม่ได้ ค้างอ่ะ
ถอดปลั๊กดิ ถอดกดปิดหน้าจอ